สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ ขึ้นมาจากดำนาพี่น้องเอ้ย
หาก็ได้กินข้าวสิ
แกงเฮ็ด แม่เพิ่นไปหาเนาะ เฮ็ดหยังแม่นี่
น้ำเพิง
เออ
ยืด
ผมยัง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงคนไหนล่ะนะ
สบายแน่อีละ
สบายนี่แหละ
นะ สบายดีป้าลุงคนไหน
จะได้มัน ไว้ลูก ดอกไม้ก่อน
สบายดีป่าลุง
เอ
เออ
ได้อีกแล้ว แกงกินข้าวเที่ยงหลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่กันนะไผ่มาซอยดำนาเนาะนั่นกันนะสาวพี่น้องเอ้ย มาซอยดำนามื้อนี้
ข้าวกับข้าวห้อนแกงกับแกงเฮ็ด
สบายดีพี่น้องข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยง
แกงเฮ็ดแม่มันไปหาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จักกัดแต่เศร้าก็ได้
พี่นาพี่หลา สบายดี กินข้าวด้วยพี่น้องเอ้ย
แกงเฮ็ดแล้วก็นัวอยู่เนาะ
เฮ็ดไว้กินเบิดละ
นี่นี่
เต็มกินเบิด
อย่าอย่าเขาแห้งบ่อยล่ะตัวเมาเนี่ยก็อีล่ะ
ไปกินเช้านั่น
ว่ามันไม่เข้าไม่ใช่ไหม
เสียง
มันกินเฮ็ดไว้อยากพวกพวกตามกินเฮ็ดอะพวก
มันหยาบ มันขมแห้ง ปากยังขมนั่น
พวกนั้น เขากินไรใช่ไหมเฮ็ดไว้
เฮ็ดมันเหงาดูได้
โอ้ยนั่นกอประบ้านนะ คือหัวเตียงเตียงนะ ไปได้ได้ เป็นเช้าดอกก็เฮ็ดได้พี่
ปัญหามัน
ต้องค่อยออกเลยฮะนั่น
อืมกอประบ้านใต้
เดี๋ยว แกงก็บ่
พวกไม่ได้นะฮะบ่
นี่คือ
สบายดีพี่น้อง
รักมือ
มันออกแต่มันซื้อพวกเราเอาเอา
ตอนเช้าขึ้นมาพอดีเที่ยงเนาะ
มีแต่คน
น้ำลายก็แล้วก็พุ้ย
โย มีแต่หาต้มให้น้าได้ไหมขนมบ่เบิดขนม คันพลบ่ตกบาน
เลือดข้าวห้อนพวกข้าวเย็นก็บ่
ตกกินไม่ใช่
เบิดเลยเด้
ข้าวห้อนบ่
เอาพุ่นน้ำกินเบิดแล้ววะเขาก็
ง่ายออกเป็นเลือดเลยยักบัดมา
เขากินเลย
เต็งเลือดข้าวห้อนก็ข้าวเย็น ขล้
น้องกับไอ้กันเนาะ จับเนาะ
มันจังหังไหม กินบ่บกจกบ่ลง ขึ้นบ่ปล่อยดา
เอาเข่า เอาเข่าเย็นให้คน
ของในห้อนเอาไปทิ่มจมูก
เอาตัวเย็นไปไปไว้ติ๊บ
มันฮ้อนเนาะ
อืม
ไหมเนาะ
อืมตัวเย็นใจอื่นเขาบอกไม่ใช่ใช่ใช่มวยไว้
หนึ่งเข่าบ่
ตัวเย็นนั่น
กินพวกมาก็ได้
หนึ่งเข่าบ่ให้เอาเก็บเข่าอัดหวด
อืม
แม่แห่งอัดนั่นทำไร ว้าวก็ตั้งนี้ก็เที่ยงกัน
ติดของบ่ไหม
อืม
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 มาไม่อยู่นี่เอาผัดจองก็ได้มา
ใส่ยา เอา
เอาอันช่วยเข้านะเอาอัน
แม่หนีมามีแต่ใบตองนั่นเหรอ
ทงกระปุ้นไปเข้ากระปุ้นอัด
ว่าจะเอามา
อัดกึบรถ อย่าให้เกลือที่เข้า
เอาพี่ กินข้าวปุ้นต่อพี่น้องในบ้านนี่หลังจากที่ย่ากินข้าวเนาะ
อืมเอามาใส่จ้ะ
ปุ้นแห้งลวกเรียบร้อย เห็ดแจ่วหวานนี่เนาะ แจ่วหวานพี่น้องเอ้ย
หนีแล้ว
อืม หอมมันห้วนมีแต่แซ่บเนาะ
สิตั้งท่าแล้วกันก็ได้สิตั้งท่าสบายดี
ตั้งค่า ก้อนมันก้อนก้อน
กินนี่บ่อีหลาข้าวปุ้นนะ ฮะ
ตั้งท่าสบายดี
มานี่สิเว้า
มามาพกบุ้งมา
สวัสดีป้าลุงเพิ่นได้ไหม
พักบกพักบก
สบายดีป้าลุงเพิ่นก่อน
เอาบุ้งมา
สบายดี
ไปนี่ลูกเดียวนี่
เนี่ยไอ้นั่นมาได้ไหม
อีหลา
อุ้ยนะจ๊ะ
เอาจองมา
ไอ้นุ้ย
นุ้ยไปเยอะ
มาไปได้เอาไปได้
อ้าว
กินไปไปต้ม
ต่อด้วยข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยกินข้าวปุ้นเนาะ
ปุ๊บมัน
ปุ้นซื้อมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นแห้งเนาะขนมจีนแห้งพี่น้องเอ้ย
ชุดนี้แหละ
ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละ กระสอบหนึ่งเนาะสอบหนึ่งก็ประมาณ
พันเลย
สามร้อยกว่าบาทแหละพี่น้องเอ้ย เป็นเป็นเงินกีบก็พอดีแสนกีบพี่น้องสอบหนึ่งเนาะ
ขีดตมเลย
เอามาเก็บไว้เก็บไว้
ไปอยู่แล้วผม
คือใส่ก็เราเจวานก็
จงมาให้ไอ้นุ้ยแม่
ขึ้นไปแล้ว
เจวานก็คือใส่เนาะ
ใส่เลย
มันตัวดินบ่พอ
ตัวดิน อืมตัวดินบ่พอ
อืมถั่วดินบ่พอเนาะ
ตัวดินน้อย
แซ่บเหมือนกันเลย
ไปดู
ปูน้ำแล้ว
หม้อยังนั้น
หน่อหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้ปะ ต้มไว้มื้อแลงเนาะ
ก็ที่ขวา
สบายดีพี่น้อง ให้เขายา
เข้าไปกินข้าวปุ้นอีกได้ไหม
บ่บ่บ่ อิ่ม
เอา
ไม่เชื่อหัวบ่
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป้าลุงกินข้าวปุ้นกันเด้อ
ข้าวปุ้นต่ออีกเนาะ
หมูเอาซื้อแต่หัวนะ
กินขนมจีนเด้อพี่น้อง
นั่งตัวหม้อจุ๊บเจือไหมอีล่ะ
นั่งจับเจยแหละ
นั่งจุ๊บเจือ
อาหารเบิ้งมัน
ไปติดแข่งโตแล้ว
สบายดีพี่น้อง กินกระปุ้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตักทานนะครับ
หากัด กินข้าวย่าพี่น้องเอ้ย กินกระปุ้นต่อบ้านพี่น้องเอ้ย
ต่อข้าวปุ้นอีกเนาะ
นี่ลงดำหน้าต่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนบานนี่แดด
ฮ้อนได้บัดนี้แดดได้บัดนี้
เรื่องนี้นะ
อากาศก็แดดๆพี่น้องเอ้ย
ป่าแล้วเพชรแล้ว
อยากให้ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย
ลุกกัน มันได้แม่นจังได้ไปหาทางซองมันคนคนเรา
ว่ามันแดดเนาะเฮาก็เบิดน้ำกินแล้วพี่น้อง เบิดน้ำพ่นกินแล้วเนาะ อยากให้ตกเลยมื้อแลงนี่
เอาละ
ว่ามื้ออื่นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องวันศีลมื้ออื่นเนาะแปดค่ำ
กันสิ
วันศีลแล้วคือเฮือนเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง
ว่าวตอนมัวว่าวสบายดี
กันสิ
ก็สิได้พักผ่อนแล้วพี่น้องมื้ออื่นนี่
สบายดีไหมสบาย
พักผ่อนเนาะ
แกเชื่อ สบายดีไหมแกเชื่อ
ไปตายแล้ว
ไปสั่งแม่มันจะตั้งใจใช่ไหม
บ่อยากจะหวานแล้วเศร้านี่
แม่
สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
แซ่บบ่ข้าวปุ้น
แซ่บ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวปุ้นเด้อ
กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
มื้อนี้น้องแนวบ่ได้ออกมาพี่น้องมื้อนี้ มาแต่น้องนา
น้องน้อยก็ไปมา
น้องน้อยก็บ่ได้มาเนาะอยู่นำแม่เฒ่าอยู่บ้าน
นัวเบิดบอก
จังหน่อยแม่เพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้อง
ไปอึดนั่งอันนั้น
มาแล้วก็เศร้า
ในทงมันน่ะ
จังหน่อยเพิ่นก็เมื่อเนาะมื้อแลงน้องอยู่บ้าน บ่ได้มาพี่น้อง
แกเธอโตกะบอด
เดี๋ยว เจ้าคือบ่เข้ามากินไหม
บนในเครือกัน
กินได้ไหมล่ะ
ที่นี่แหละ
กินได้ไหม อยู่มาข้าวปุ้นแต่
ให้เมียไอ้นั่นตำ
บ่แม่นั้นบ่ไปนั่งเขาจะว่าคนยังไงได้
มันอิ่มแล้วกัน
ไม่คนที่คน ในหน้าก็ได้บ้านที่บ้านนี้ ไม่ได้ก็
ทอนน้องเขา
เราดังในช่วงนั้นเพลงเขาก็เป่าแล้ว
อืม
ช่วงนี้กัน
แต่น้ำกับปุ้นเบิด
พักกับบ่มีอันทันพี่น้อง
อืม นี่สอนเพิ่นกำลังสิตำพี่น้องอันนี้ เพิ่นบ่กินนั่นน้ำหมูเนาะเพิ่นตำเอา
เอาบ่ เนี่ยโซนหมู่ไรก็คือไปเลย
ตำข้าวปุ้น
เอาเพื่อน
ปุ้นบ่ ตำมื้อนี้สุ
โจ
นี่สิตำเอาพี่น้องอันนี้เนาะ เอาสิตำสอนเพิ่นสิตำพี่น้องตัวนี้ เครื่องก็บ่ครบกันเนาะใส่บางนาวบางหยังเนาะ
มือก็ดีดำๆหน่อยหนึ่ง
อืม มีน้ำตาลบ่ อ๋อ
บ่รอแบบมังมัน อะไร โอ้มากหวาน
เหมือนอากาศแดดๆพี่น้องเอ้ย
ข้าวจัง
ฝนบ่ตก
หวานเลยกินด้วย
อยากให้ตกอยู่มื้อแลงนี่พี่น้อง
บัวแดงแบบบัวแดง
พอบ่น้ำทำนี่
ให้ไปกินนะ
อืม เจ้ากูอยากนั่นน้ำมูอยากตำเนาะ
นางเล็บแดงแดง
อืม
ให้มาค่ะ
เอามาลวกลาไป
กึบลงไป
ใช่ยัง
เดี๋ยว
พอละ
เอ้าขอบคุณนี่
เอาในปะ
มึงนี่จะเบิดบ่
หมดไปแล้วเราก็ยังเป็นคน
โอ้กินแต่แซ่บแต่ตำกับบ้านนี้เนาะ
ลงมา ลงมาอีก
อืม
ลงมาหน้ามันเดียวนะ
เข้มมาจัง
กินมึงเนาะ
ลงขาดำหน้าได้บัด ลงไปสบายดีอยู่พุ่นได้บัด เดินเยอะ
มือสบายดีด้วย
ๆพุ่นดีแล้ว
เอาเกรงใจเขาลงนะ
ลงมาแล้วไม่นั่ง ขาดน้ำ
คลิปก็บ่ได้ลงเป็นเวลาพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ลกง่ายยังกล้าตามแต่มันไม่ง่าย
ทำนาก็ยังบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรกบ่ได้จะลงคลิปพี่น้อง
กับข้าวปันเขาให้
คลิปก็ลงเป็นสองชั่วโมงยังได้คลิปหนึ่งเนาะบางทีพี่น้อง
หักก่อนง่ายเนาะ ก่อนง่ายมัน
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ใส่ลายแน่ตานี่นะ
ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง
มันเป็นเงา
เพื่อเป็นกำลังใจให้ ในช่องบ่าวนันแหละพี่น้องสบายดี